มิสเตอร์ DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 702 สาขา เอ็นยู พลาซ่า จังหวัดพิษณุโลก มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้านแจกกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2566 ถึงวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 นี้เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้นเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระเป๋าช้อปปิ้งจากมิสเตอร์ DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2566 ถึงวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 นี้เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ DIY มีสินค้ามากมายกว่า 15,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน